สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการ Sun TV Game นะครับ ก็หลังจากที่ เล่นคุกกี้รันนะครับมานานครับ ก็ หลังจากช่องเก่าผมได้ปิดตัวลงไปแล้ว ที่ช่องเก่าผมก็มีถ่าย เพื่อซอมบี้นี่เหมือนกัน Plants and Zombies ภาค2เนี่ยแหละครับ ก็ได้มีการอัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตนี้ใน Play Store ยังไม่เปิดให้อัพนะครับ ใน วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2015 ครับ ก็ใน Play Store ยังไม่มีอัปเดตครับ ก็อีกไม่นานคงจะเปิดให้อัปเดตนะครับ โอเคครับ ก็ ต่อจาก 16 ข่าว ตอนอยู่ช่องเก่า ต่อจากช่องเก่านะครับ อันนี้ช่องใหม่ ช่องใหม่ก็จะเล่นคุกกี้รันตลอดแหละ พอดีช่องเก่าผมอะ โดนลิขสิทธิ์ไม่น่าลงไอคลิปไอกระต่ายนั่นไปเลย โดนลิขสิทธิ์เลย ไม่น่าลงอะไรอะไอ แบบพี่เจมอะไม่น่าลงไปเลยเนาะ ลงไปปุ๊บโดนลิขสิทธิ์ทันทีเลย ไม่น่าไอ้นี่เลย โอเค ก็ช่องใหม่ปุ๊บก็จะเล่นจากเกมอย่างเดียวแล้วก็ ไม่เอาวิดีโอหรือ พวกอะไรอย่างเงี้ย พวกหนังอะไรมาลง ก็ถ้าใครอยากจะโหลดนะก็ โหลดอัปเดตอันนี้นะครับจะปล่อยลิงก์ไว้ข้างล่างครับ นี่เรามากดเริ่มเล่นกันก่อนนะ ซึ่งคนก็รู้ครับผมว่า ไอ้เพื่อซอมบี้เนี่ยเพนซอมบี้เนี่ย มันไม่ใช่ของผมมันเป็นของ คนอื่น ไอเซิร์ฟเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะเป็นไม่ใช่ดิมันไม่อ่านมาเซิร์ฟดิ เป็นอะไรอ่ะ เพื่อซอมบี้ของคนอื่นนะครับ ที่ล็อกอินด้วย Gmail อะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่ของผมหรอกครับผม ของผมอันเก่ามันของผมลบไปแล้ว มันลบผมลบไอที่อยู่ใน Gmail ผมไปแล้ว เพนซอมบี้อ่ะ ก็เลย เอาของคนอื่นมาเป็น PP Dice นะมา เอามา ใส่ ในโปรแกรมหนึ่งใน Play Store นะครับ หาโหลดได้ ตอนนี้ผมเล่นอยู่บน BlueStacks นะครับ สังเกตได้ว่าในของเขาจะมีอะไรตังเยอะอะไร เขาอาจจะโปรก็ได้ เขาไม่ได้อาจจะหรอกเขาโปรเลยแหละดูก็รู้แล้วเขาโปรแต่ช่างเหอะ ถนัดอย่างนี้อยู่แล้วเงินเยอะดีชอบ ไปกลับไปใครเจอพวกแกมา กลับไปกลับไป เริ่มมีอาการแหลกและกระตุกแล้วด้วย อ๋อ ได้พืชใหม่แล้ว นี่ครับ นี่ก็จะมีพืชใหม่มา2ตัว แล้วก็มีซอมบี้มาอีก อันนี้คือ เป็นบอสนะครับ ด็อกเตอร์ซอมบอส อะไรประมาณนั้นแหละครับ ก็ ช่วงนี้ครับผมก็สอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ลืมบอกตั้งแต่ตอนแรกอะ มาบอกท้ายคลิปเลยแหละ สอบเสร็จสอบปลายภาคเสร็จแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ จะปิดเทอมแล้วนะ อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็จะอยู่ในช่วงปิดเทอมแล้วนะช่วงนี้ สำหรับผมนะ ว่าทางโรงเรียนเขาแบบให้หยุดแล้วให้ปิดเทอม แต่ ก็ไม่อะไรอะ แต่ก็คงไม่นานหรอกมั้ง ปิดเทอมเดี๋ยวก็เปิดเนาะประมาณสัก2-3เดือนเอง2เดือน3เดือน เดี๋ยวก็เปิดแล้วเดือน พฤษภา นี่ซอมบี้ตัวใหม่นะครับ เหลืออีก2ตัว ก็เอาไว้ถึงด่านบอสเมื่อไหร่ก็จะมาเล่นให้ดูอีกครั้งนะครับ ส่วน อันนี้คลิปสำหรับคุกกี้รันนะครับ คุกกี้รันนะครับ ผมจะมาบอกครับว่า คุกกี้รันตอนนี้มันไม่มีอะไรอะให้หน้าเคสเท่าไหร่นะ ส่วนเพชรผมก็เอาไปส่วนสมบัติหมดแล้วก็ ก็จะใส่คลิปส่วนสมบัติแต่ว่าไม่ได้สุ่มเลย ก็ไม่มีอะไรน่าเคสเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไว้ที่หลัง เอาไว้ คลิปถัดไปแล้วกันนะคุกกี้รันอะ ส่วน คลิปถัดไปต่อจากคุกกี้รันก็ค่อยเป็นซอมบี้นี่ต่อเหมือนเดิม คงจะนานแล้วมั้งเนี่ยโปรแกรมที่ถ่าย ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ